วันนี้เดินทางมา ลงอุโบสถที่วัดคีรีเขต บ้านยายแย้ม วัฒนา โดยมีคณะพระสงฆ์อยู่ สี่ห้าวัดด้วยกัน นี่องค์แสดงพระปาฏิโมกข์ ก็มีแม่ขาว แม่ขาวแม่ชีพรามนะ จากบ้านยายแย้ม จากบ้าน อันที่ใดบ้างเนาะนี่ มาฟังพระสวดด้วย นั่งอยู่ เขตบริเวณสีมา อุโบสถวัดคีรีเขตบ้านยายแย้ม คุณแม่มาจากวัดบ้านไหนนอกจากบ้านไหนนอกนี่
หมู่อยู่นี่ก็มีหมู่อยู่
เออ
วัดใหม่พุ่นจ้ะ
ตรงนี้ มีกี่วัดที่มาเมื่อประมาณวัดนี่มีกี่วัดเนาะ
จ้าแม่ป้าสวัสดีจ้า
อันนี้นี่มาจากไหนนี่
อยู่นี่ยายแย้มนี่จ้ะ
ยายแย้มเหมือนกันเนาะ เยอะไหมยายแย้มวัดวัดนี้
น้องนี่กินเมียนเจริญปีกนับ
โอ้สิบสองแล้วก็ วัดเล็กอีก
วัดเล็กโมบูน
โบนแล้วก็วัดไอ้อะไรนะ
วัดอีโนกีมันโม
มันโมเต้อันนี้นี่ได้สองวัดใช่ไหม
จ้า
เนาะสองวัดสาสาม
ลูกโอมุนปีนา
โอโมปีโซโบ โมในนามคันเอาสวัสดบ้านโคกตะพรมนะ
เมน
หน่อยอันนี้ดูแม่ขาวเด้อแม่พราม
ปัน
องล้วน
องล้วนติด
องล้วนตีด ให้ดู บริเวณ นะครับ ลงอุโบสถทุกกึ่งเดือนนะ แสดงพระปาฏิโมกข์ ที่วัดบ้านยายแย้ม จะมีแม่ขาวเป็นบริวาร นะมาจำศีลอุโบสถ เวลากิจ สังฆกรรมของพระก็อยากจะ นั่งห้อมล้อมเป็นบริวาร ก็สุดยอดนะโยมเนาะ อย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางใจส่วนหนึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดนะ อายุเมื่อถึงวัยนี่ถึงกาลเวลาก็ต้องหาที่พึ่ง พึ่งสิ่งอื่นไม่จีรังยั่งยืน ไม่เหมือนพึ่งธรรมเนาะโยม พึ่งลูกหลานเขาก็ที่จากบางคนอยู่ไกลแสนไกลเนาะโยม พึ่งใครก็เดี๋ยวนี้พึ่งยากพึ่งเย็น พึ่งของโลกพึ่งได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่พึ่งยืดยาวนี่เข้าหาธรรมเป็นเรื่องจริง แท้แน่นอนที่สุดนะโยมเนาะ ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน โอ้งงเนาะ อะไรแน่นอนกับนอนแน่นอนแน่
แน่นอน
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยว